ยกน้ำลูก โอ้โหขยันมากนะครับ ยกน้ำคนเดียวนะครับ โอ้โหเรียงน้ำนะครับ เรียงทางนู้นลูกเรียงทางนู้น นู้นเอาทางนู้นเอาไปทางนู้นเรียงทางนู้น อ๋อขาขาอ๋อโดนขาโดนขา ยกใหม่ยกใหม่ ยกไหวเปล่า
เดี๋ยว
ยกไปเรียงทางนู้นลูกเอาไปเรียงทางนู้นเลย
เก่งจังเลยโอ้โห
โอ้
เก่งมากเลย
ยกไปค่ะลูกยกไปค่ะ
โอ้โหรู้จักทำงานตั้งแต่เล็กนะ ยกดิยกดิยก เอาข้างบนก่อนเอาข้างบนก่อน เอาข้างบนก่อนเอาข้างล่างก่อนก็ได้ เอาดิยกดิ ดีมาก ดีมากครับดีมากเก่งมากเก่งจริงๆโอ้โหเก่งมากอ่ะ เก่งมากอ่ะ ตรงนู้น
นี่มาเอาทางนี้ลูกทางนั้นเรียงแล้วเอาทางนี้
มือเดียวเอาอันเดียวก่อนทีละอันทีละอันทีละอัน
เอาไปทีละถุงลูกเอาไปทีละถุง
ทีละอันลูก นั่นแหละ เก่งมาก เอาอีกเอาอีก
ไม่ โอ้